สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับ หนังที่ผมจะรีวิวในครั้งนี้นะครับ คือเรื่อง As the god's will หรือชื่อไทยเกมเทวดานะครับ ซึ่งเป็นหนังที่พัฒนามาจากมังงะญี่ปุ่นนะครับ เป็นเกี่ยวกับว่าคืออยู่ๆมันก็จะเข้าเรื่องแบบไวมาก ก็คืออยู่ๆก็เหมือนแบบมีการเล่นของญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งจะเป็นเหมือนเป็นตุ๊กตาญี่ปุ่น เป็นเกมญี่ปุ่น มาฆ่าคนนะครับ มาฆ่านักเรียนในชั้นนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้บอกเลยนะว่ามันจะยังไง คืออยู่ๆมันก็แบบมาไล่ฆ่านักเรียน ซึ่ง ทั้งเรื่องเนี่ยตัวเองเนี่ยมันก็จะเป็นคนที่เบื่อโลกนะครับ ก็อยากจะอยู่ในโลกที่มันมีอะไรตื่นเต้นนะครับ แต่พระเอกเนี่ยเป็นคนฉลาดนะครับ คือแบบไหวพริบดีนะครับ ก็ต้องผ่านเกมมรณะนี้ไป ให้ได้นะครับ จนจบ แล้วสุดท้ายก็มาลุ้นกันครับว่า จะเป็นยังไง ซึ่งแต่ละเกมเนี่ยก็ดูแล้วก็สนุกนะครับ ดูแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนมันมีของเล่นอะไรมาตลอดอ่ะถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าน่าจะสนุกกับหนังเรื่องนี้มากๆเลยนะ แต่ด้วยความที่เราเป็นคนไทย เราก็ไม่ค่อยเข้าใจธรรมเนียมการเล่นของ ญี่ปุ่นเท่าไหร่ แต่หนังเนี่ยเราแทบจะลุ้นไม่ได้เลยนะครับ ว่าคนไหนจะรอดคนไหนจะไม่รอด ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสนุกตื่นเต้นไปกับมันมากๆเลยนะครับ และในหนังเนี่ยมันจะมีความกวนตีนด้วย ซึ่งแบบว่าตัวไหนในที่มันทำเหมือนแบบว่าเวลาตัวไหนที่มันจะมีความสำคัญนะเราก็จะรู้สึกว่าหนังมันจะให้ความสำคัญกับตัวนั้นใช่ป่ะ มีเล่าปูมหนังมีเล่าประวัติ แต่หนังเรื่องนี้มันกวนส้นตีนมากเลยก็คือแบบว่า ตัวไหนที่มันเล่าปูมาเยอะๆเนี่ย ในอีกไม่กี่นาทีต่อมาแม่งจะตายทันทีเลย คือมันกวนตีนตรงนี้แหละครับมันล้อเลียนอ่ะ ซึ่งผมก็ชอบนะครับ มัน แล้วไอ้มุกเนี่ยคือในมังงะมันก็ใช้เหมือนกัน สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ผมให้ 7.5 คะแนนนะครับ ซึ่งมันดูได้เรื่อยๆนะครับ ไม่เบื่อ มันดูได้ สนุกสนุกนะครับ ดูได้เรื่อยๆ และมันไม่อืดด้วยเรื่องมันดำเนินไปได้แบบรวดเร็ว ซึ่งอาจจะมีบางช็อตที่เห็นเลือดเห็นคอขาดเห็นอะไรบ้างนะครับ แต่มันก็ ไม่ได้รู้สึกว่าขาดหูขาดตาแต่อย่างไรนะครับ เพราะว่าตัวหนังเนี่ยมันยังสนุก ซึ่งผมก็ลุ้นอยู่ว่าจะให้มีภาค2นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ครับผมก็ใครที่ชอบหนังที่ไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมากดูเพลินๆนะครับ ก็ไปดูเรื่องนี้ได้เลยนะครับผม และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบดูหนังนอกกระแสนะครับ ก็ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ยังไงคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ